สวัสดีทุกท่าน มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะ เราก็กำลังกินข้าวอยู่ทุกท่าน ชวนคุณพ่อกินข้าวด้วย คุณพ่อไม่กินทุกท่าน ถามไปถามมา อ้อ พ่อเพิ่นกินข้าววันละสองมื้อ ถ้าเพิ่นกินตอนเช้า ตอนเที่ยงเพิ่นจะไม่กิน เพิ่นจะไปกินอีกทีก็ตอนเย็น ปานพระได้เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ผมพ่อชวนกินข้าวไม่อยากกินนะพี่น้องเอ้ย อ่ะ แล้วล่าสุดคุณพ่อก็ซื้อเอ็มร้อยมาเลี้ยงกับน้ำแข็งนะทุกท่าน เอา เราก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะซื้อมาแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าแกไปซื้อมา แกลอยไปเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย เอา ขอบคุณ ในเมื่อเพิ่นมีน้ำใจก็กินแล้ว มาข้าวเหนียวบ่ โอ้ ได้ข้าวเหนียวมาแล้วบ่ ซื้อบ่หรือใด อ๋อ เพิ่นสิมาข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ซื้อข้าวเหนียว หลังจากกินข้าวสวยมาหลายมื้อแล้ว กินข้าวสวยบัดบ่ค่อยมีแฮง เพิ่นซื้อข้าวเหนียวมากินบัดนี้ ข้าวนาปีนี้ยังบ่ทันได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ย เกี่ยวแล้วเป็นข้าวเจ้า
ไอ้นี่ อยู่บ้านเจ้านี่ผู้ใดขายข้าวเม่า เนี่ย ยายหันคือว่าซื้ออยู่หน้าลองเมื่อวาน บ่ เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วบ่ บ่
อ่ะ ก็คุณพ่อไม่กินข้าวเที่ยงนะพี่น้องเอ้ย ก็เลยรอทาสีรอบสองนะครับ FC หลายคนบอกว่าควรที่จะทาสีสองรอบนะ ผมก็เลย เอ๊ะ เอายังไงดี เอาตามที่ FC แนะนำนั่นแหละ ทาสีสองรอบ รอบแรกเสร็จแล้ว ปกติทาสีเนี่ย ถ้ามันไม่ลายเนี่ย เราก็ทาแค่ให้มันเนียน ปกติทาสีนี่ความหมายของมันคือต้องเนียน ถึงจะโอเค แต่นี่นี่ ทารอบเดียวมันเนียนเลยทุกท่าน เอา FC ดู เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่ มันไม่ลายเลยนะทุกท่าน เบิ้งนะ FC หลายท่านบอกว่า เดี๋ยวถ้าในอนาคตถ้าทาแค่รอบเดียวมันจะจืดนะวะ ก็เลยเอา นี่เพื่อความสบายใจทาสองรอบไปเลย จะได้จบ แต่ว่ารอบเดียวคือเนียนแล้วนะ เพราะปกติทาสีเนี่ย เราไม่ได้ทาว่ามันอะไรนะ เราทาให้มันเนียน ความหมายของการทาสีอะนะ ที่ผ่านมาเราคิดอย่างนั้นนะ อันนี้มันทารอบเดียวแล้วมันเนียนเลยไง มันเนียนเลย มันไม่ลาย นะ มันไม่เป็นเส้นเป็นเส้นเหมือนที่เคยผ่านมานะ เห็นไหมทุกท่าน นี่ผมซูมให้ดู นี่ มันเนียนกริบแบบนี้เลยนะทุกท่านนี่ นี่เห็นไหมนี่ มันไม่ได้ลาย ซูมให้ดูแบบชัดๆเลยนะทุกท่านนี่ นี่ มันไม่ลายนะพี่น้องเอ้ย <coughs> เอา เดี๋ยวจะให้คุณพ่อทาสีอีกรอบหนึ่งนะทุกท่าน เพื่อความสบายใจนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มันแห้งหรือยัง โอ้ แห้งแล้ว ทาได้แล้วคุณพ่อเอ้ย ตอนนี้แห้งแล้วทุกท่านเอ้ย เดี๋ยวทารอบที่สอง ให้คุณพ่อทารอบที่สอง ไปเติมสีสักหน่อย อันนี้ทารอบสองนะทุกท่าน สีเหลือเกินครึ่งกระป๋องนะทุกท่าน มันไม่ค่อยเปลืองสีชมพูนี่ มันทาแป๊บเดียวมันเนียน มันก็เลยไม่ได้ใช้เยอะนะ อันนี้ก็ผสมสีเรียบร้อย พร้อม รอบสอง เดี๋ยวลุยรอบสอง เดี๋ยวผมจะมาติดสุขภัณฑ์ ติดไอ้กระจกห้องน้ำ ติดราวตากผ้า นี่ทุกท่าน ถ้าสีแห้งเนี่ยคือสามารถใช้วันนี้ได้เลยห้องน้ำนี่ แต่ว่าเบิ่งซะก่อนว่ามันใช้ได้อยู่บ่ คันมันบ่ได้ก็มื้ออื่นจั่งใช้ เอารอบสองนำได้เลย เออ ไม่ต้องรอให้มันแห้งสนิท หมาดๆ จักหน่อยก็นำโลด จิบกาแฟซะก่อน อ่ะ เดี๋ยวจะมาติดแม่งกระจกได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย กระจกนี่คุณพ่อมักหน้าใดฮะ มักข้างในหรือข้างนอก แต่ว่าที่เคยติดตลอดนะ ติดเอาไว้ทางนอก แต่ว่าแล้วแต่มักหน้าใด เอาเผื่อไว้โกนหนวดโกนหยัง ข้างในบ่ อ๋อ มันคล้ำเนาะ เออ เอาซะนะ เออ ข้างในเนาะ ข้างในเอามุมใดเนาะบัดนี้ เอา ไอ้จีมักมุมใด เอาเว้ามากันนะ นี่บ่ นี่บ่ มองนี่บ่ ฮะ มองนี่เนาะ เออ มักมุมนี้พี่น้องเอ้ย เออ ถ้าติดตรงนี้เนี่ยมันจะส่องออกไปทิศตะวันออกเนาะ มันสีคล้ำเนาะ มันสีบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันสีอันนี้ มันสีมีความเชื่อ เออ เอาตรงนี้แหละ เออ เวลาอาบน้ำจะได้แบบโกนหนวดโกนหยังได้ แต่งหน้าทาปากอยู่นี่ เอา โมจิใหญ่ก็แต่งหน้าอยู่ในห้องน้ำ เออ ปกติที่เราเคยติดบัดติดแต่ไว้ข้างนอก แต่ว่ามันไม่ได้ส่องทิศตะวันออกไง ปกติห้องน้ำเฮาสิบ่ได้หันมาทางนี้ไง แต่ว่าหลังนี้เนี่ยมันหันออกมาทิศตะวันออก เออ เอารับสายซะก่อนพี่น้องเอ้ย ไผโทรมาเนาะ เอาฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับผม